อัปเดต! ตำรวจเร่งช่วยปลดล็อกบัญชีประชาชน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยืนยัน ประชาชนที่ถูกอายัดบัญชีจากคดีออนไลน์ สามารถแจ้งความได้ทุกสถานีตำรวจ รวมถึงสายด่วน 1441 AOC หรือ 1599 เพื่อดำเนินการปลดล็อก ต้องยืนยันตัวตน 5 รายการ 1. ชื่อนามสกุล 2. เลขบัตรประชาชน 3. เบอร์โทรศัพท์ 4. เลขธนาคาร และ 5. ชื่อธนาคาร สถานการณ์ล่าสุด มีผู้ยื่นคำร้อง 430 ราย 618 บัญชี มี 473 บัญชีที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดี และอยู่ระหว่างปลดล็อก อีก 17 คดีได้ปลดล็อกไปแล้ว สาเหตุหลักที่ถูกอายัดคือ บัญชีส่วนตัว รองลงมาคือบัญชีร้านค้า และบัญชีเงินเดือน หากคุณหรือคนใกล้ชิดได้รับผลกระทบ อย่าลืมแจ้งเรื่องได้ที่สถานีตำรวจทั่วประเทศ หรือโทร 1441 และ 1599 ค่ะ